กลุ่มเน้นแข่งขันประลองความเร็วแท้ๆกลุ่มนี้จะมีเดิมพัน และส่วนใหญ่จะไม่ได้เรียนก็ไม่ได้ทำงาน นะครับเรียนก็ไม่เรียนทำงานก็ไม่ทำ นะครับและมีประวัติที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะครับรถที่ใช้แข่งส่วนใหญ่เป็นรถภาษาวัยรุ่นเรียกว่ายำคือเอารถหลายคันเข้ามาประกอบเป็นรถคันแข่ง นะครับเพราะฉะนั้นในตรงนี้ก็จะเป็นมูลเหตุของการรถหายด้วยอีกส่วนหนึ่งนะครับหรือ ไอ้ร้านแต่งรถเอารถมายำเพื่อจะโชว์ศักยภาพของร้านไล่พวกนี้ขับซึ่งเดี๋ยวท่านผบ.จะเน้นตรงนี้ไอ้กลุ่มพวกนี้ นะครับ แล้วก็กลุ่มที่2ครับอันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นรถยนต์ นะครับคือกลุ่มแต่งรถโชว์ครับ กลุ่มนี้ค่อนข้างจากครอบครัวต่างจากกลุ่มแรกกลุ่มนี้ค่อนข้างครอบครัวมีฐานะ แต่งรถเพื่อให้รับยอมรับจากกลุ่มเพื่อน ส่วนใหญ่เรียนหนังสือ อันนี้จะไม่แข่ง จะเอามาโชว์ฉวัดเฉวียนใช้ความเร็วตามถนนทางไปเรื่อย นะครับ กลุ่มที่3นี่กลุ่มใหญ่เฮไหนเฮนั่นก็เรียกกลุ่มคนดูครับ กลุ่มคนดูนั้นไม่มีรถ นะครับหรือมีรถแต่ไม่แข่งแต่ขับตามขบวน ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นปัญหาครับเป็นกลุ่มเสี่ยงคืออายุไม่เกิน15กลุ่มคนดูเนี่ยมีแนวโน้มที่จะพัฒนาไปเป็นกลุ่มที่1นะครับถ้าใครมีแววถูกชักจูงต่อไป ค่านิยมร่วมของทั้งหมดเหล่านี้ยิ่งรวมกันได้ใหญ่เท่าไหร่ ยิ่งเป็นที่ยอมรับนับถือของกลุ่มอื่นๆมากเท่านั้น นะครับถ้ามีคนตายล่ะมีคนถามเหมือนกัน ปรากฏว่าทางพื้นที่เขาวิเคราะห์มาว่าถามมาเพื่อนตายว่าไงกลุ่มนี้บอกว่าโชคชะตามีแค่นี้แหละครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นปัญหาสังคมเหมือนกันเพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาต่างๆเหล่านี้เนี่ยท่านผู้การแห่งชาติมองว่าไม่ได้เกิดจากไม่ได้ทำโดยสน.ต้องทำหรืออะไรต้องทำ มันต้องหลายองค์กรช่วยนำเพราะเราค้นไปความจริงมันจะเป็นแบบนี้ข้อต่อมาครับรูปแบบการกระทำผิด แบ่งเป็น2แบบครับ แบบแรกคือแข่งขันประลองความเร็ว จะมีการแจ้งข่าวแข่งขัน โดยส่วนใหญ่กันเหนียวครับแต่ก่อนแจ้งนาน คราวนี้แจ้งเย็นแข่งกันดึก การแจ้งนั้นจะแจ้งใช้เวลาไม่เกิน 6-12 ชั่วโมง และจะรู้ในวงใน ปัจจุบันผ่านทางเน็ตทางไลน์ทางเว็บ หรือใช้ SMS ส่ง นะครับการแข่งขันจะมีจัดแบ่งแข่งขันหาข่าว นะครับหาข่าวตำรวจที่เราจับล่าสุดที่ไม่ว่าที่วิภาวดีหรือพญาไทเจอคือพวกนี้จะแอบมีวิทยุฟังการสั่งการของวตำรวจด้วย นะครับข้อต่อมาเส้นทางที่ใช้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเพิ่มเติมคือถ้าผมฟังที่ประชุมแล้วจะให้ข้อมูลพวกเราเพิ่มเติมคือ มักจะใช้เส้นตรง ไม่น้อยกว่า1กิโลเมตรเป็นหลัก เพราะฉะนั้นถนนที่มีความยาวไม่เกิน1กิโลเมตรเนี่ยโอกาสจะเป็นแข่งรถน้อยกว่าใช่ไหมครับทางบางนาก็จะใช่ แต่ถ้ายาวไม่พอเช่นมีประมาณ 600-700 เมตรก็จะให้วน2รอบ นะครับกลุ่มที่2นี่กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ไม่สนใจเรื่องเส้นตรงเส้นโค้ง เขาเรียกว่ากลุ่มสร้างความเดือดร้อนรำคาญเป็นหลัก กลุ่มนี้จะไปเน้นรวมกลุ่ม นะครับอาจจะเกิดขึ้นระหว่างก่อนแข่งขัน เช่นไอ้กลุ่มแรกที่เมื่อกี้บอกว่าจะแข่งกันตอนตี 2แต่ระหว่าง5 ทุ่มเที่ยงคืนเรียกแขกแล้วครับขี่20 30 คันไปด้วยจะชาวบ้านจะเดือดร้อนกัน ขับขี่ไปตามถนนจราจรส่งเสียงดังไปเรื่อย หรือวันไหนเป็นวันหยุดยาวไม่มีการแข่งขันก็จะขี่คึกคะนอง และไอ้กลุ่มที่2เนี่ยครับ ส่วนใหญ่เมื่อจากการติดตามสหภาพอาชญากรรมแล้วไปวิเคราะห์แล้วจะนำไปสู่การทะเลาะวิวาทระหว่างกลุ่ม นะครับ ก็ ส่วนข้อกฎหมายนะครับผมขออนุญาตเอาเป็นตัวข้อกฎหมายก่อนรายละเอียดผมจะสรุปให้อีกทีหนึ่ง ตอนนี้ที่สำนักงานแห่งชาติพยายามเน้นก็คือไม่เน้นเอาเฉพาะคนขับ จะไล่ตามเอาถึงกลุ่ม3กลุ่ม4กลุ่มที่ผมว่าด้วย คนดูคนสนับสนุนพวกดูต้นทางร้านแต่งรถนะครับไอ้ประเภท คนโฆษณาให้ ไอ้ลงเว็บนัดให้เนี่ยจะกวาดให้หมดเลย